ในการเรียนวิชาศาสตราชัยสวัสดิ์ อุปกรณ์ในการเรียนที่จำเป็นที่ใช้อย่างหนึ่ง คือดาบสองมือ นะครับ วันนี้ ผมอาจารย์ชัยสวัสดิ์เทียนวิบูลย์ กำลัง จะทำ ดาบ สองมือ ประจำตัวอีกคู่หนึ่ง เพื่อนๆมาติดตามชมนะครับ ไม้ท่อนนี้ ปักอยู่กลางจอมปลวกเลยครับ แล้วก็ ผมดูแล้ว เนื้อเขาน่าจะดีมาก เดี๋ยวจะลองขุด ลองจะขุดออก แล้วจะเอาไปทำเป็นดาบครับ สำเร็จครับ ทีแรกดึงไม่ไหว ขุดก็ไม่ได้ เอาน้ำหล่อไว้ครับ ให้พื้นแฉะก่อน แล้วค่อยๆค่อยๆขุดขึ้นมา ความยาวไม่แน่ใจว่า ทำดาบญี่ปุ่นที่เรียกว่าบกเคน ยาวพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอก็คงทำดาบไทยครับ ดาบไทยความยาวพอแน่ๆเดี๋ยวถ้าทำขั้นตอนทำแล้วจะเล่าให้ฟังนะครับ ไม้ที่ขุดมาเมื่อวาน ใช้ไม่ได้ครับเขากวงตรงกลาง นะครับกวงตรงกลาง ไม่มีเนื้อไม้ที่จะพอที่จะทำดาบครับ ก็จบกัน ต้องการดาบสองมืออีกคู่นะครับ ทุกที นึกไม่ออก ทุกทีจะ ใช้ไม้หนาๆแล้วก็มาใส่ให้บาง อันที่จริงมีไม้อันนี้นะครับ อยู่ในกองเดียวกับที่ไม้ที่ผมบอกว่าใช้ไม่ได้ครับที่เป็นไม้กลม เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้มาเป็นใบดาบ เอามาทำเป็นใบดาบนะครับ แล้วประกบตรงด้าม คล้ายๆกับตรงตอนที่ผมทำหนังสติ๊กอะครับ เดี๋ยวค่อยดูต่อไปนะครับ ไม้สองชิ้นนะครับ ทำดาบได้สองอัน ชิ้นล่างก็แบบ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นบน ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันต่อไปทำต่อครับ จากไม้กระดานท่อนแผ่นยาว ตัดออกเป็น2ท่อน นะครับ ท่อนซ้ายจะใช้ทำดาบ เมื่อกี้ผมผ่าเข้าตรงนี้แล้วครับ ผ่า ตั้งใจจะแยกเขาออกเป็น2ชิ้นนะครับ ตั้งใจจะแยกออกเป็น2ชิ้น แล้วทำดาบได้2เล่มครับ จากเมื่อวาน เป็นไม้เก่า อยู่ในกองที่ ปลวกกิน นะครับ ไม้แผ่นนี้ปลวกไม่กิน แสดงว่าเขาแข็งมาก เช้านี้ เป็น ดาบ สองมือ ที่จะเป็นคู่มือ เป็นดาบคู่มือของอาจารย์ชัยสวัสดิ์ นะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งข้าง เสน่ห์ของดาบ คือมีรอยแตกนะครับมีรอยลายงา แล้วก็ มีรูอยู่ตรงนี้ มีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่าเป็นเสน่ห์ เสร็จแล้วครับ ดาบคู่มือคู่ใหม่ ผมตั้งชื่อว่าดาบจอมปลวก ก็ได้มาจากไม้ที่อยู่ ในจอมปลวกอะครับ คือปลวกเขากินทั้งกองเลยครับ เหลือสภาพให้เรามาเป็นแบบนี้ สวยงามตรงที่ มีรอยแทะของปลวกเป็นธรรมชาตินะครับ ทำเองนะครับ แนะนำเพื่อนๆทำเองแล้วก็ เราจะได้ความรู้สึกครับ